ถือได้ว่าปีนี้นะครับก็เป็นปีทองของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะทุกคน ล่าสุดนะครับบอสโจเนี่ยก็ได้โพสต์คิวงานช่วงเดือนเมษายนนะครับจะบอกว่ามีวันว่างแค่หนึ่งวันนะครับเท่าที่อุ้มดูเนาะจะบอกว่าโอ้โหคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้คือปังมากนะครับตั้งแต่หนึ่งเมษาเนี่ยยันวันที่สามสิบเมษาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอุ้มจะมาอ่าอ่านคิวงานให้ทุกคนฟังนะครับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยหรืออุ๋งอิงเนี่ยจะไปแสดงที่ไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับวันที่ห้าใช่ไหมอ่าเริ่มวันที่ห้าเลยนะวันที่ห้าเมษายนนะครับเล่นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับตำบลจระเข้เนาะบ้านจระเข้วันที่หกนะครับวันที่หกเมษายนเล่นที่อำเภอวัดสะพุงจังหวัดเลยนะครับวันที่เจ็ดเมษายนนะครับเล่นที่อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายครับทุกคนวันที่แปดนะครับเล่นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะอันนี้ใกล้ๆบ้านพี่อุ้มเดี๋ยวพี่อุ้มอาจจะไปนะ วันที่เก้านะครับเล่นที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษวันที่สิบเล่นที่อำเภอกุมพิสัยจังหวัดศรีสะเกษวันที่สิบเอ็ดนะครับเล่นที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอีกแล้วครับศรีสะเกษสามวันติดเลยนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับเล่นที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันที่สิบสองนะครับเล่นที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอีกแล้ววันที่อ่าสิบสามนะครับเล่นที่บ้านลำเพลินอ่าบ้านลำเพลินเนี่ยน่าจะเป็นบ้านคุณลำเพลินนะนักร้องเนี่ยทุกคนนะครับเขาก็อยู่อำเภอนั้นนะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันที่สิบสามนะพี่อุ้มอาจจะไปนะอาจจะไปปะแป้งน้องอุ๋งอิงนะฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับวันที่สิบสี่นะครับเล่นที่ ตำบลโพนขาศรีสะเกษอีกแล้วทุกคนวันที่สิบห้านะครับตำบลสามขา จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันที่สิบหกเล่นที่ตำบลร่องคำกาฬสินธุ์อีกแล้ววันที่สิบเจ็ดนะครับเล่นที่ตำบลรอบเมืองจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดเล่นที่โคกโพชัยขอนแก่นวันที่สิบเก้าเล่นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับวันที่ยี่สิบนะครับอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษวันที่ยี่สิบสองเนี่ยอำเภอ ศรี อะไรเนี่ยราศีสไลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันที่ยี่สิบสามเล่นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพี่อุ้มไปแน่นอนนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับเล่นที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษยี่สิบห้าเล่นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษวันที่ยี่สิบหกนะครับเล่นที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษยี่สิบเจ็ดเดินทางครับทุกคนวันที่ยี่สิบแปดนะครับเล่นที่อ่า ที่ไหนนี่ ยี่สิบแปดเล่นที่กทมนะทุกคนแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าเล่นที่กบินบุรีปราจีนบุรีแล้วก็วันที่สามสิบนะครับเล่นที่บ่อวินศรีราชานะครับทุกคนโอ้โหจะบอกว่าคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือปังมากๆเลยนะครับใน สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกแล้วนะครับสวัสดีเช้าๆพ่อๆแม่ๆทุกคนนะครับเมื่อคืนทุกคนบอสโจได้โพสต์คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะบอกว่าโอ้โห เดือนเมษาเนี่ยไม่ได้ว่างเลยนะครับ จะบอกว่าสาวน้อยคือปังมาก คิวงานคือแบบว่าไล่เรียงมาตั้งแต่หนึ่งเมษาจนวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ห้าเมษาจะบอกว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือปังมาก แทบจะไม่มีวันว่างเลยนะทุกคนมีวันว่างแค่วันเดียวนะเท่าที่อุ้มอ่านดูนะครับอ่ะวันนี้นะครับอุ้มจะมาอ่านคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตั้งแต่วันที่ห้าเนาะว่าเขาไปแสดงที่ไหนบ้างนะครับวันที่ห้าเมษายนเนี่ยแสดงที่บ้านจระเข้ตำบลจระเข้นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับวันที่หกเนี่ยแสดงอยู่ที่ตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับวันที่เจ็ดแสดงที่อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะทุกคนหนองคายก็ไปนะครับ วันที่แปดนะครับเล่นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับโอ้โหอันนี้คืองานเจ้าภาพนะเดี๋ยวพี่อุ้มอาจจะไปนะครับวันที่เก้าเมษายนนะครับเล่นที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนวันที่สิบนะครับเล่นที่กุอำเภอกุมพิสัยจังหวัดศรีสะเกษอีกแล้ววันที่สิบเอ็ดเล่นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษสามวันติดนะครับวันที่สิบสองเล่นที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอีกแล้วครับทุกคนวันที่สิบสามเล่นที่บ้านลำเพลินอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์วันนี้พี่อุ้มอาจจะไปนะอาจจะไปมอมแป้งอุ๋งอิงกับบอสโจฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับวันที่สิบสี่นะครับเล่นที่ตำบลโพนคาศรีสะเกษนะครับวันที่สิบห้าเล่นที่จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่สิบหกนะครับเล่นที่ตำบลร่องคำกาฬสินธุ์อีกแล้ววันที่สิบเจ็ดนะครับเล่นที่ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่สิบแปดนะครับเล่นที่โคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับวันที่สิบแปดนะครับอ่าวันที่สิบแปดผ่านไปแล้ววันที่สิบเก้าเล่นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ยี่สิบเล่นที่บ้านคูนจังหวัดศรีสะเกษวันที่ยี่สิบเอ็ดเล่นที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษอีกแล้ววันที่ยี่สิบสองเล่นที่ ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันที่ยี่สิบสามเล่นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาอันนี้พี่อุ้มไปแน่นอนนะวันที่ยี่สิบสามนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เล่นที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษยี่สิบห้าเล่นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษวันที่ยี่สิบหกเล่นที่ศรีสะเกษอีกแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดสาวน้อยได้พักวันหนึ่งครับทุกคนได้พักคือเดินทางนั่นเองไปทำงานที่กทมมีงานกทมนะครับวันที่ยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนะครับเล่นที่ กบินบุรีปราจีนบุรีวันที่สามสิบเล่นที่ศรีราชาชลบุรีนะครับคิวงานเนี่ยคือคิวทองมากๆนะทุกคนสำหรับ หมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ขอให้ทีมงานเนี่ยเดินทางปลอดภัยทุกๆงานนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังนะดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่างานเนี่ยมีทุกวันเลยนอนดึกทุกวันเลยนะครับก็ฝากไปถึงทีมงานทุกคนนะครับก็ให้ดูแลตัวเองเนาะเพราะว่าเดินทางในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็รถค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับทุกชีวิตสู้ๆนะครับแล้วก็ส่วนใครที่ดูคลิปจบวันนี้นะครับให้ทายอายุพี่อุ้มมา คอมเมนต์มาเลยนะครับพี่อุ้มมีเซรั่มหน้าใสแจกทุกคนนะครับใครทายถูกเนี่ยรับไปเลยนะครับให้ทุกคนเม้นต์มาข้างล่างได้เลยนะครับรับรางวัลไปเลยนะครับเป็นเซรั่มหนึ่งขวดไปเลยบ๊ายบาย